ไปแอบดูลูกก่อนว่าทำอะไรกันนี่สกุชชี่ที่นางทำเองทั้งหมดเยอะมาก
เหลืออีกหนึ่งนาทีเย้กูได้แล้ว นี่กูได้แล้ว ไม่มี เออนี่กดไม่ได้แล้ว
หนึ่งนาทีคืออะไรจับเวลาทำอะไรน่ะ
แต่เวลาหาของที่เป็นสีแดงและสีส้ม
สกุชชี่ทำเองดูดิมันเอานี้มาทำสกุชชี่
โอ้นี้หนอ
มันเอาป๊อกกี้มาทำสกุชชี่ อันนี้ก็วาดเอง
ของหนูมีอีกข้างหลังอ่ะ นุ่มมาก เอาแล้วใครเอาตัวนี้มา อุ้ย
เยอะ
แต่นี้ก็มีสีแดง
ถุงขนมก็มี
ว่าอันนี้
อุ้ย
อยากดูนะหาดูนะดูนะ
อันนี้ นี่นี่นี่
อันนี้ก็มีสีแดงค่ะ เอาอาจูเนี้ยจูเนี้ย
โอ้อยู่เนี่ย
เดี๋ยวหาว้า
สนุกไหมคะ ลูกกบสนุกไหมคะ
ขนมไม่มีสีแดงเลย
สนุกค่ะ